สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับ ในตอนที่ สาม นี้นะครับ ทางคุณหมอแดนนี่จะมาแนะนำนะครับว่าเมื่อเราเอ็นข้อเท้าอักเสบหรือข้อเท้าพลิกนั้น เราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร เพื่อที่จะได้ลดอาการปวด หรือหายได้เร็วขึ้นครับ เชิญคุณหมอแดนนี่ได้เลยนะครับ
สำหรับเอ็นข้อเท้าด้านข้างอักเสบหรือฉีกขาดในระยะแรกนะครับสำคัญในระยะแรกต้องลดการอักเสบให้ได้อย่างเร็วเลยนะครับก็คือหนึ่งใช้ความเย็นประคบนะครับคือไอซ์ลดการอักเสบในทุกทิศทางนะครับในสองวันแรกเนี่ยทำให้บ่อยที่สุดเท่าที่ทำได้อาจจะปรับเป็นการใช้ว่าครั้งละสิบห้านาทีทำเช้ากลางวันเย็นได้เลยนะครับทำให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยที่ผิวเราเนี่ยต้องไม่เขาเรียกว่าไม่เบิร์นหรือว่าไม่ไม่แสบไม่เรียกว่าไม่ไหม้จากความเย็นนะครับนี่ก็เป็นจุดสำคัญที่ต้องใส่ความเย็นเข้าไปเยอะๆสองคือพยายามพักเขานะครับหรือ rest ให้เขาพักได้มากที่สุดในรายที่เป็นเยอะเนี่ยอย่าเพิ่งไปลงน้ำหนักนะครับส่วนในเกรดหนึ่งหรือว่าบวมๆนิดๆเนี่ยอันนี้อาจจะพอลงน้ำหนักได้แต่ในรายเป็นระดับสองระดับสามเนี่ยแนะนำให้พักข้อเท้าเขาไม่ให้พยายามลงน้ำหนักให้น้อยที่สุดนะครับสามคือในระหว่างที่พักหรือว่านั่งหรือนอนเนี่ยพยายามยกเขาให้สูงนะครับเพื่อลดการบวมนะครับการที่มีการบวมข้างนานๆการอักเสบไม่หายเนี่ยมันจะเกิดทำการทำให้เราต้องระยะเวลาในการรักษาตัวนี้นานกว่าเดิมนะครับสามก็คือยกเท้าให้สูงนะครับยิ่งเหนือระดับหัวใจนะยิ่งดีนะครับสี่คือพยายามรีดการบวมไม่ให้เขาบวมมากขึ้นนะครับอาจจะใช้ในตัวของ C-band ในการพันให้ลดการบวมนะครับหรืออาจจะใช้เป็น Elastic Bandage ในการพันเพื่อไม่ให้เขาบวมมากขึ้นนะครับนี่คือระยะแรกที่เราต้องหมั่นทำใน สองถึงสาม วันแรกถ้ามันยังบวมอยู่อักเสบเยอะก็ต้องหมั่นทำนะครับเพื่อลดการอักเสบในช่วงแรกให้ได้มากที่สุดเพราะว่าจุดเริ่มต้นที่ดีเนี่ยจุดปลายสุดท้ายเนี่ยจะทำให้เรารักษาง่ายและหายได้เร็วเล่นกีฬาได้เร็วหรือใช้ชีวิตปกติได้เร็วนะครับ
ขอบคุณคุณหมอแดนนี่มากเลยครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่มีอาการเอ็นข้อเท้าอักเสบ แนะนำดูแลอย่างเหมาะสมตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ส่วนท่านใดดูแล้วมีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่ หรือต้องการซื้ออุปกรณ์ สามารถฝากข้อความไว้ที่ไลน์ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการแอดไลน์ก็สามารถไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า at sign love foot ครับ แต่ถ้าสะดวกทาง Facebook ก็สามารถไปที่ Facebook คลินิกรักเท้าได้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ